ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อยากจะขอฝากช่องของผมไว้นะครับผมก็คือช่อง MR.THAFARA นั่นเองนะครับผมถ้าใครดูแล้วก็ชอบหรือว่าถูกใจนะครับผมก็อยากจะขอฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมหรือถ้าใครชอบเกม Bullet Angel นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปหาข่าวสารข้อมูลจากโค้ดแจกของหรือว่ากิจกรรมฟรีหรือว่าดูการจัดแข่งได้ที่ไหนนะครับผมก็ให้ไปดูที่ช่อง Bullet Angel Official ได้เลยนะครับผมนี่เป็นช่องเป็นอย่างเป็นทางการของเกมนะครับผมมีอะไรอัปเดตข่าวสารข้อมูลก็จะอยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็เขาก็มีแฟนเพจทาง Facebook ด้วยนะครับผมถ้าใคร อยากติดตามผมก็เข้าไปดูใน Facebook ได้เลยนะผมก็คือ Bullet Angel Official เหมือนกันเลยนะครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม MR.THAFARA อีกแล้วนะครับผมเป็นไงวันนี้เรา กลับมามีคลิปอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมา กดแรงนะครับผมกดแรงโดยใช้แค่ปืนพกนะครับผมใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับปืนพกครับผม แต่ว่าปืนพกที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผม เป็นปืนพก2กระบอกนี้นะครับผมใช้ อาวุธรองใช่ไหมใช่เนี่ยก็คือ กระบอกนี้นะครับผมเป็น พกลูกซองนะครับผมยิงได้ทีละ2นัดนะ แล้วก็มีแม็กทั้งหมด12นัดนะครับผมแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งเป็นปืนกล็อกนะครับผมยิงรัวได้นะ มีกระสุน16นัดมี2แม็กนะครับผม โอเค ก็ ก่อนที่จะไป กดในแรงกันนะครับผมคืออยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า คลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่เมื่อ ประมาณ3วันที่แล้วนะครับผมยังไม่มีเวลาตัดนะโอเค ก็ แนะนำให้ทุกคนใส่หูฟังในการรับชมนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้พูดนะผมจะตัดเหมือนเป็นไฮไลท์นะครับผมก็คือเล่นจบ2เกมโดยที่ผมไม่ได้พากใส่เลยนะ จะปล่อยยาวๆไปเลยแต่ว่าจะเร่ง speed คลิปให้นะครับผม ก่อนที่จังหวะที่ผมจะมีการฆ่าเกิดขึ้นนะครับผมอยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังนะครับผมจะปิดการเร่งความเร็ว คลิปให้นะครับผม ให้ทุกคนลองทดสอบหูฟังดูนะครับว่าเอ้ยเราสามารถแยกซ้ายหรือว่าแยกขวาได้ไหมให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ร่วมด้วยนะครับผมโอเคงั้นเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับผมโอเคลุย
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
Mission success.
Grenade! Flash bomb!
Double kill.
Bomb has been planted.
Triple kill. Quadra kill.
Mission success.
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
Mission success.
Double kill. Triple kill.
Flesh bomb.
Quadra kill. First blood. Double kill. Triple kill.
Mission success.
Double kill.
Bomb on the ground here.
Double kill.
Mission success.
Flash bang. Double kill. Triple kill. Double kill. Triple kill. Quadra kill.
Mission success.